สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย ใบหน้าของแม่หญิงช่างงดงามซะเหลือเกินนะคะเนี่ย เรียนอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาปลายเหรอคะ
หนูอยู่ปีสองแล้วค่ะ
ปีสองแล้ว
พี่ไลฟ์ TikTok อยู่ปะเนี่ย
ไม่ค่ะเคยเห็นพี่ใน TikTok เลยเหรอ
เคยเห็น
อุ้ยเลิศมากเลยไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวจังค่ะ
มิวมิวจังเหรอ ทำไมถึงเป็นมิวจังล่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกครึ่งหรือเปล่าคะหรืออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพ่อกับแม่ถึงเป็นมิวจังล่ะคะ
คือป้าหนูชอบเล่นเกมที่ชื่อมิวแล้วแม่ก็แบบว่าชอบอะไรที่มันแบบญี่ปุ่นก็เลยแบบเจิมจังเข้ามาให้อะไรอย่างงี้ค่ะ
มิวหมายถึงมิวทูเหรอหรือมิวตัวไหนนะที่พ่อเล่น
มิวเป็นเกม MU หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือเกมอะไร
อ๋อ ปีสองชื่ออะไรคะน้องมิวทูมิวจังมิวทูมิวจังมิวจังมิวจังที่ชื่อเวฟค่ะน้องมิวจังใส่หมวกทำไมคะ
หนูยังไม่ได้สระผมก็เลยว่า
อ๋ออันนี้ไปข้างนอกมาเหรอคะเนี่ย
<laughs> หนูเพิ่งกลับจากเรียนค่ะ
อ๋อมหาลัยเอ้า ไม่ได้ใส่ชุดนอสอไปเหรอ
ไม่ค่ะ
เรียนไหนคะ
หนูเรียนนิเทศค่ะมันก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสมาก
อ๋อไม่ไม่ใช่ดิหมายถึงมหาลัยอ่ะ
หนูเรียนสารคามค่ะ
อ๋อมหาสารคามมมสอ๋
ใช่ค่ะ
อมมมมมมสเขาไม่ได้เคร่งครัด
ไม่ได้เคร่งค่ะคณะหนูไม่ได้เคร่งเลย
อ๋อแล้วคณะอื่นอ่ะ
หนูไม่ชัวร์เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วแต่คณะเนาะอุ้ยเลิศมากเลยนิเทศมมส สวยสมเรียนนิเทศเลยค่ะคุณแม่หญิง
ขอบ ขอบคุณค่ะ
เออเรียนนิเทศอะไรเหรอคะน้องมิวจัง
หนูเรียนนิเทศเกี่ยวกับสื่อค่ะผลิตสื่อเบื้องหน้าเบื้องหลัง
content creator อย่างนี้ได้ไหม
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
จริงเหรอแสดงว่าถ้าเกิดพี่ตั้งบริษัทพี่ก็จ้างเรามาอยู่บริษัทพี่ได้ปะ
โหหนูจะไปถึงบริษัทพี่หรือเปล่า
อืม
พี่เป็นต้องคนดัง
บริษัทพี่นะ CEO คือพี่ คนตัดคือพี่ คิดคอนเทนต์คือพี่ คนดีลงานคือพี่ คนออกไปถ่ายคือพี่ เป็นไง มีตั้งห้าคนแน่
พี่เป็นนายตัวเองไง
<laughs> อืมแต่พี่อยากมีคนมาเป็นนายพี่จังเลย น้องมิวจังดูชอบนะเนี่ย
หนูไม่คิดว่าหนูจะเจอพี่นะหนูดูพี่ใน TikTok หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะเจอพี่นะ
จริงเหรอเฮ้ยมันก็
แต่พี่เต้นให้หนูดูได้ไหมหนูเห็นพี่เต้นใน
อะไร
TikTok
ใช่เหรอถามจริงๆนะคือคนส่วนมากเห็นคลิปพี่เต้นเหรอพี่เต้นน้อยมากเลยนะ
หนูไม่รู้เลยพี่ไปยืนแล้วพี่ก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
พี่เต้นน้อยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับ rate ในการทำคลิปของพี่อะไม่ถึง 3%ด้วยซ้ำเพราะปกติพี่เป็นคนที่ไม่เต้นแต่พี่เป็นคนแบบคุยน่ารักน่ารักมากกว่านิสัยกำกามนี่ยิ่งไม่ต้องพูดเลยไม่มีตอนนี้อยู่สารคามเหรอหรืออะไร
อือหือ ใช่ค่ะ
อยู่บ้านเหรอคะหรืออะไร
เป็นหอค่ะ
อ๋ออยู่หอเป็นคนที่ไหนคะน้องบิวเอ้ยมิวมิวจัง
หนูเป็นคน หนูเป็นคนอุบลค่ะ
อุบลกับสารคามสารคามนี่มันอยู่ใกล้ขอนแก่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้ยเรามาไกลเลยคะเนี่ย
ไม่ไกลมากประมาณ200-300 โล
แล้วทำไมเราไม่มาเรียนในเมืองกรุงเทพเลยล่ะไหนๆก็แบบว่ามาไกลแล้ว
หนูก็ติดแล้วแต่ว่าป๊าหนูแบบเป็นห่วงแบบการใช้ชีวิตนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ได้ไป
ก็เลยให้อยู่กันแถบนั้น
ใช่
อ๋อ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  แล้วไม่คุยกับแฟนเหรอคะเนี่ยน้องมิวจัง
หนูไม่มีแฟนค่ะ
อืมสวยขนาดนี้โสดซะแล้ว
นั่นไงล่ะ
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินค่ะ
สองทุ่มครึ่งแล้วนะ
หนูเพิ่งกินไปตอนประมาณ4-5 โมงนี้เอง
กินกี่มื้อคะต่อวัน
อย่างสองมื้อมื้อหนึ่งในวันนี้ค่ะ
เที่ยงกับเย็นเหรอ
แล้วแต่เวลาหนูตื่นว่าหนูจะตื่นประมาณกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยว่าจะกินกี่โมง
แต่เราไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่หนูไม่ค่อยหิวข้าวช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรหนูเบื่อเบื่ออาหาร
บางทีอาจจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมหรือเปล่าอาจจะต้องแบบว่า มีคนข้างกายหรือเปล่าคะจะได้เจริญอาหาร
ใช่ไหมนะ
ใช่ไหมพี่ว่ามันเกี่ยวนะบางทีแบบว่าเรากินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เจริญอาหารแล้วก็กลับมาห้องอย่างเงี้ยก็จะกินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนทำให้ไม่เจริญอาหารนะ
ใช่มันก็เหงา ใช่ไหมมันก็เหงาเนาะ
ใช่ถ้าเกิดมีใครสักคนที่แบบอย่างน้อยก็เปิดกล้องคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีแรงในการกินข้าวแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ
หนูก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็คงจะดีนะคะถ้ามันมีใครสักคนเข้ามาอยู่ข้าง
น้องมิวจังนี่เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
ๆได้ค่ะ
อ่ามา
อุ้ยหนูจะไม่อยู่ใน TikTok พี่ใช่ไหมเนี่ย
อาจจะอยู่นะ เป็นองค์หญิงของพี่จริงๆด้วยค่ะแม่หญิงกับผู้ติดตามระดับนี้มาจากไหนคะเนี่ยทำ TikTok หรอ
ใช่ค่ะเมื่อนานมาแล้วเมื่อก่อนหนู feed แต่เดี๋ยวนี้หนูไม่ feed แล้ว
ไม่ได้ลงคลิปหรอหรืออะไร
ก็ลงค่ะแต่ว่ามันแบบหนูหายไปช่วงหนึ่งช่วงประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ยหนูหายไปเกือบปีหนึ่งไม่ค่อยได้ลงเลยเพราะหนูขี้เกียจแล้วมันก็ไม่ feed เลย
อ๋อ
พี่ชมหนูเยอะบางทีหนูก็เขินหนูก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
อืมพี่ชมจากความจริงใจของพี่เสมอเลยค่ะน้องมิวจัง แค่ชื่อก็กินขาดแล้วค่ะพี่ไม่เคยเจอมาก่อน ใช่ <laughs>
ไอพี่มีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอคะเมื่อกี้
ได้ยินเหรอ
พี่ยินค่ะ พี่เปิดเอฟเฟกต์ด้วยเหรอพี่มีเอฟเฟกต์ด้วย
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีใช่จังหวะมันซิทคอม
อ๋อ พี่มันจะหลุดแล้วนะมันจะว่าวิวไหมล่ะ
โอ้ยขอโทษค่ะห่วงห่วงเหรอ
บ้าน่ะ
แล้ววันนี้มาเล่นทำอะไรโอมิคะ
หนูเหงาเหงาเฉยๆค่ะก็เลยเข้ามาแบบเล่นแป๊บ
อ๋อปกติไม่ได้เล่นบ่อยเหรอ
ๆไม่ค่ะหนูแบบนานๆทีเข้ามา
ใช่ไหมพี่ไม่เคยเห็นหน้าเรามาก่อนเลย
หนูไม่ค่อยได้เข้า
ใช่ไหมแล้วจะมาเล่นถึงกี่โมง
ไม่รู้ค่ะน่าจะสักพักก็ไปแล้ว
มาเล่นตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
หนูเพิ่งเข้ามาตอน2 ทุ่มนิดๆเองค่ะ
โชคดีที่เราไปเจอกันสนใจเป็นลูกเขยยื่นเอกสารให้พ่อตาหรือแม่ยายดีครับ
เข้าทางแม่น่าจะง่ายนะคะ
เข้าทางแม่แม่ง่ายเหรอจึงว่าแม่ใจดีเหรอ
แม่ใจดีมาก
แล้วคุณพ่อล่ะ
นิดนึง
นิดนึงคือหมายถึงอีกนิดนึงคือโดนยิงแล้ว
<laughs> ไม่ขนาดนั้น
ชิ อ๋อคุณพ่อห่วงคุณแม่ชอบกินอะไรครับเดี๋ยวส่งไปที่บ้านให้ครับ FC พี่ก็อย่างนี้แหละค่ะ ส่วนมากก็จะ
<laughs>
ส่วนมากก็จะเป็นอาหวังกันทั้งนั้นแหละค่ะยกเว้นเจ้าของช่องค่ะน้องมิวจัง
หนูเชื่อได้แค่ไหนคะ
100%เชื่อได้200%ค่ะเวฟนี่อาหวังตัวพ่อเลยน้องอุ๊ยไอ้พวกนี้มันเป็นพวกชอบใส่ร้ายค่ะน้องมิว
เอ้า อ๋อ
มันเป็นพวกชอบใส่ร้ายเบื่อพี่ยัง
ก็ enjoy ดียังไม่เบื่อ enjoy
จริงเหรอแล้วว่างว่างทุกวันไหมเนี่ย
ใช่ หนูก็ว่างทุกวันนะแต่แค่หนูแบบไม่ได้มาเล่นทุกวัน
ปกติเวลานี้เราทำอะไรเวลานี้เราทำอะไร
หนูกลับมาหนูก็นอน
อ๋อกลับมานอนกลับมานอนไม่ได้แบบว่าอ่านหนังสือหรือว่าอะไรเหรอ
<laughs> หนูไม่ทำอะไรเลย คณะหนูไม่ค่อยได้อ่านมากอะนอกจากแบบเป็นเสรีค่อยอ่าน
อ๋อเป็น อ๋อส่วนมากเป็นภาคปฏิบัติใช่ไหมพวกนิเทศ
ใช่ค่ะ
ส่งเป็นแบบโปรเจกต์อะไรอย่างนี้เลย
ใช่
มีอะไรที่แบบพี่ช่วยได้ไหมผู้ติดตามพี่100,000มีอะไรที่พี่พอช่วยได้ปะ
น่าจะช่วยได้ตอนที่หนูจะฝึกงานพี่เปิดบริษัทเพื่อให้หนูไปฝึกงานได้ไหมล่ะ หนูล้อเล่นนะ <laughs> ล้อเล่นนะ หนูอยากเล่นนะ
<laughs> พี่จะตั้งใจทำงาน เพื่อน้องมิวจังโดยเฉพาะค่ะ
วายคนดู คนดูดูสิ
คือถ้าน้องมาฝึกงานกับบริษัทพี่เนี่ยน้องก็แค่ส่งใบฝึกงานมาให้พี่ผ่านอีเมลก็ได้อะไรก็ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เซ็นให้ผ่านวันนั้นเลยค่ะ
พี่ไม่ดูอะไรหน่อยเหรอคะพี่แบบไม่คิด
ไม่จำเป็นค่ะน้องมิวจังแล้วเวลาที่เหลืออีก4เดือนมันคือสมมตินะ4 3 12 120วันแล้วเวลาที่เหลือ119วันค่ะน้องมิวจังน้องมิวจังอยากทำอะไรเชิญตามสบายเลยค่ะ
มันเหลือเยอะจังคะเวลาฝึกงานหนู ทำไมมัน
<laughs> ไม่ได้เล่น TikTok หรอได้ไลฟ์ไหม
นานๆทีหนูไลฟ์มากหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าเวลาหนูจะไลฟ์หนูก็แบบไลฟ์แต่งหน้าไลฟ์คุยกันทั่วๆไปแต่ว่าหนูตื่นไม่ค่อยทันหนูก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่
อ๋อคือ FC พี่เนี่ย ชอบตามไปส่งของขวัญต่อต่อกัน คือถ้าแบบพี่คิดถึงอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าโทร IG ได้ไหมคะ
คือพี่เคลียร์เด็กของพี่ก่อนไหม
ทุกคนเลยพรุ่งนี้ไม่เหลือใครแล้ว
<laughs> อุ้ยหนูก็เห็นแต่มีแต่คนสวยๆนะคุยกับพี่อะใน TikTok อะ
อุ้ย น้องแม่นางของพี่ไม่เคยมีใครสวยสู้แม่นางคนงามของพี่ได้แล้วค่ะตอนจังหวะนี้
โอ้ ไม่จริงหรอกคนอื่นเขาสวยเยอะมาก
ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนอื่นค่ะพี่จะลบออกให้หมดเลยไม่มีใครสู้แม่นางของพี่ได้แล้วนะเวณวินาทีนี้ตอนนี้เท่านั้น
พี่ก็ดูมุ่งเหมือนกันนะคะ
<laughs> โอ้ย โอ้โห ในที่สุดน้องก็พูดคำนี้ออกมาสักที
อุ้ยแต่ว่าหนูเห็นคนสวยคนนึงน่ารักมากเดี๋ยวพี่ปาดพี่ก็น่าจะเจอสาวแบบหมวยๆน่ารักมากเลยขาวๆหนูไม่รู้เหมือนกันหนูปัดผ่านเขาเขาน่ารักมาก
คนไหนคะ หมายถึงวันนี้เหรอ
ใช่
คนเราน่ะ ต้องรู้จักพอค่ะ
อันนี้พี่บอกใครคะ ไม่อันนี้หนูก็แค่ถามหนูไม่รู้ไง
อ้า คือปกติแล้วพี่เป็นคนรู้จักพออยู่แล้วพี่น้องบอกว่ามีคนน่ารักกว่าสวยกว่าอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ปาดหรอกเพราะว่าพี่ก็ พอแล้วกับน้องมิวจังของพี่อ่ะ น้องมิวจังน้องมิวจังมีอะไรอยากจะคุยกับพี่อีกหรือเปล่าคะเราคุยกันนานเลยอะเนี่ย
ครับ ใช่
อืม
<laughs> น่าจะไม่มีแล้วค่ะ
น่าจะไม่มีแล้วพี่เอาไปตัดลง
ค่ะ
YouTube ได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
ได้นะIG เปิดวาร์ปได้นะ
ได้ค่ะได้
ค่ะ ไว้เดี๋ยวพี่คิดถึงพี่โทร IG ไปหานะ ได้ใช่ไหม
ค่ะ ได้แต่หนูตอบไหมอันนี้หนูไม่รับประกันนะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้น่ะก็สาวพี่เยอะหรือเปล่า
ไม่มี
สาวพี่เยอะนั่นแหละ
อ่ะโอเคไว้เจอกันนะคะ
ดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ